สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาโชว์ ไก่ชน พ่อพันธุ์อีกตัวของซุ้มเรานะครับ ตัวนี้เป็นพม่าง่อน ลีลา เชิงชนออก ลีลา ล่อรำวงนะครับ เนื้อหนังดีมากครับ สายม่าง่อน เนื้อ แดงแข้งเขียวเดือยขาว เนื้อหนัง ดี โครงสร้าง ตัวนี้โครงสร้าง25นะครับ